ได้แล้วครับตัวแรกถอน สวยงาม ถอน มีอาการแล้วถอนครับ ไม่แตกครับ ได้ตัวเลย มีไซส์ด้วย ไม่ใช่ปลาเล็กเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ออกมาตกปลาที่บึงหลุมบัวองครักษ์นครนายกนะ เมื่อวานมาตกดูแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้นะ ก็ เมื่อวานเจอปัญหานะครับก็คือปลาเข้าแหละแต่ปลาหาเหยื่อไม่เจอนะ มันมีเม็ดฟองขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่ยอมกินอะไรเลยนะ ก็ลองปรับมาเปลี่ยนเป็นร้านแตะดูนะครับซึ่งได้ผลนะครับ ปลาเข้าดีกินดีวัดดีเลยครับแต่ว่ามันเหลือเวลาแค่สิบห้านาทีนะครับจะกลับบ้านแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้นะ ก็วันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับเป็นไม้ตายเบาเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็น ทุ่นเบอร์เล็กนะครับตะกั่วเบาๆเลยตั้งให้เบาที่สุดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานคิดว่าตะกั่วมันน่าจะหนักไปนะ มันเลยดึงเหยื่อดึงทุ่นดึงอะไรจมลงไปใน ใต้ขี้เลนนะครับทำให้ปลาหาเหยื่อไม่เจอนะครับ วันนี้ก็เลยเล่นเป็นไม้ตายเบาที่ ทุ่นเบอร์เล็กสุดตะกั่วเบาสุดเท่าที่ผมจะมีแล้วนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นลำบ่มกับขนมปังปั่นนะ อันนี้ผมไปบ่มเพิ่มกับชิปอีกเจ็ดวันนะครับ เพราะผมต้องการให้เหยื่อมันมีกลิ่นหอมและเปรี้ยวขึ้นนะ สำหรับที่นี่เป็นหมายปลาเก็ตนะครับเมื่อวานเทสดูแล้ว ก็เลยต้องใช้เหยื่อประเภทนี้นะครับ ส่วนหัวเชื้อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อเป็นเบฟิชชิ่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหยื่อตกปลาหัวเชื้อตกปลาประจำช่องไปแล้วนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณนะกอนวุฒิว่างนะครับที่สนับสนุนเหยื่อมาให้ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะเดี๋ยวมาตกปลาดีกว่านะครับมาดูว่าวันนี้จะแก้เกมได้ผลไหม มาลุ้นกันครับผม มาครับมาดูไม้แรกกัน ก็จะเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับแล้วก็หุ้มเหยื่อแบบจับบีบบีบตูดนะ เล่นเป็นไม้ตายเบาหนึ่งตะขอนะครับ ตะขอเบอร์ศูนย์จุดแปดนะ น้ำค่อนข้างลึกนะครับสองเมตรมั้ง ริมริมตลิ่งนี่นะครับไม่ได้ไกลเลย ระยะประมาณห้าเมตรจากตลิ่งเนี่ยน้ำลึก สองเมตรนะ มาดูกันครับ ได้แล้วครับตัวแรกถอน สวยงาม เพียนนะเห็นไหมครับโอ้ได้ผลเว้ย ถอนแบบสุดดอกเลยนะครับ <laughs> ไอ้ยา ว่าแล้วมันต้องมีตัว ไซส์ดีไซส์เท่าเมื่อวานเลยครับไซส์นี้เลยนะ เมื่อวานตกได้กับไซส์นี้นะครับ ไซส์สวยๆนะ ตะเพียน ไม้แรกก็มาเลยนะครับแต้มแรก ดูดีกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะได้สักตัวหนึ่งตื้อสักพักเลยล่ะ ถอยใกล้ไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ แต้มสองมาแล้วถอนนะครับ ทุ่นมันตะกั่วมันเบามากนะครับอาการถอนจะรุนแรงนะ ตัวนี้ ไวนะครับ <laughs> เป็นทุ่นเบาแล้วอาการถอนรุนแรงแล้วรวดเร็วแล้วก็ไวมากนะครับ โอ้โหไปตัวแล้วครับตะเพียน <laughs> สองไม้ได้สองไม้เลยนะ ยี่หมานหมานหมาน <laughs> มาครับมาดูไม้สามกัน สองไม้แรกนี่โดนทั้งสองไม้เลยนะ อาการทุ่นก็จะรวดเร็วรุนแรงหน่อยนะครับทุ่นตัวนี้ ไม่ค่อยอยากจะใช้นะครับหมายธรรมชาติ การมันไวเกินนะครับ <coughs> ถ้าเป็นเป็นทุ่นสายบ่อเหมานะ ตกบ่อเหมาตกบ่อตกปลาที่ปลากินเขี้ยวผมจะใช้ทุ่นประมาณนี้นะครับ เล็กๆตะกั่วเบาๆนะ อืม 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 วัดไม่โดนปะโถ เมื่อแต่มือ ขี้ถอนขึ้นมาแล้ววัดไม่ถูก ตาย ที่มือไปหน่อยนะ <laughs> ทุ่นมันถอนขึ้นมาเราวัดไม่ทันนะครับ พลาดเลยครับ ไกลนิด ไม่นิดละไกลเกิน ถอน มีอาการรับถอนครับ <laughs> ทุ่นไวมากเลยนะฮะ <laughs> ถอนรุนแรง <laughs> มาอีกตัวนะครับ อืม <laughs> เพลินแล้วทีนี้กู ผ้า น่าจะไซส์งามๆไว้ไซส์ดีนะครับ ไม่ตายตัว ไหลจม ปะโถ <laughs> ไอ้ยา วัดไม่โดน คือไหลจมวัดไม่โดนได้ยังไง ไหลจมหมดดอกอย่างนั้นนะ นี่ครับ ไม่ต้องรีบเอาชัวร์ๆนะทุ่นมันอาการมันไวนะครับ แค่มาสะกิดหน่อยหนึ่งนี้ทุ่นก็เด้งแล้วนะครับทุ่นตัวนี้ <coughs> โอ้ยสำลักไปกู <coughs> มาอีกตัวนะครับตะเพียนไป ใสสวยตัวแล้วนะครับ ว้า จัดหนักเลยวันนี้ เดี๋ยวขยับร่มนิดนึงนะครับ พอดีแดดมันเริ่มเปลี่ยนทิศละ มันเริ่มส่องทงส่องเท้าผมแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวสักไม้แล้วกัน โอ้ ปลากำลังเข้าเลยนะครับไม่อยากขยับอะไรเพิ่ม มาครับต่อดีกว่า จัดแจงร่มแล้วก็ <laughs> ตีสวายหน้าดินทิ้งไว้คันหนึ่งนะครับ เห็นสวายมันขึ้นกลางๆบึงนะก็เลยตีไปส่งเดชได้มาครับ เผื่อจะได้ตัวนะ อือไม่แตกครับได้ตัวเลย มีไซส์ด้วย <laughs> ยังอยู่ ตอนแรกนึกว่าฝูงแตกไปแล้วนะ <laughs> ยังอยู่นะครับ นี่ถือว่าดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับ แต่สถานการณ์เกรงว่าปลาเล็กมันจะเข้าอะสิ เพราะเมื่อวานนี้ปลาเล็กจะมากวนผมตอนช่วงนี้นะ ช่วง ประมาณเที่ยงเนี่ยนะครับปลาเล็กมากวนเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ปลาเล็กเว้ย <laughs> เออตะเพียนเว้ยอ่าได้ไซส์ไปตัวแล้วตัวที่หกเย้ <laughs> โอ้นึกว่าจะโดนปลาเล็ก เกือบปลา จินตนาการถอนเกือบทุกตัวเลยนะครับตะเพียนเนี่ย ไป มา เงียบๆนะครับอาการปลา ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เป็นที่สภาพอากาศด้วยหรือเปล่าครับ ตอนบ่ายมันร้อนนะ แต่วันนี้ลมก็พัดดีนะไม่น่าจะร้อนขนาดนั้นนะครับ นั่นไง อาการมาแล้ว แกงลูกเจี๊ยบ แกงลูกเจี๊ยบ จริงด้วยกูโดนจริงด้วย มาแล้วครับ โดนจริงด้วยอ้าวหลุน เอ้ยนี่เราเรามานี่มานี่นี่ครับ ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใกล้ๆก็ไม่รอดเลย ใช่จริงด้วย กูว่าแล้ววันนี้กูต้องโดน <laughs> จริงด้วยครับ เมื่อวานก็โดนนะครับไอตัวเนี้ยไซส์นี้เลย <laughs> หมอตะกับ มันกินแบบพิลึกกึกกือนะ คืออาการทุ่นมันแปลกๆนะครับผมเลยไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะ <laughs> ปากมันเล็กด้วยนะครับมันก็เลยกินแบบไม่ค่อยจะโดนตาเบ็ดเข้าตาเบ็ดเข้าปากมันเท่าไหร่ อันนี้ก็เกี่ยวข้างปากมันนิดเดียวนะ อืม อืม ว่าแล้วไงล่ะครับ ลูกปลา ชัดๆเลยทั้งนั้นเลยนี่ว่า <laughs> ลากเกี่ยวมาโดนได้ไงวะ ขออีกสักแต้มเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับพอดีปลาเล็กมันกวนนะวัดปลาไม่ถูกเป็นสิบไม้เลยนะครับ ทุ่นถอนกระเด้งไปกระเด้งมาตลอดเลย ไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> หมดพลังแล้วกับการเล่นกับปลาเล็กนะ <laughs> ลูกปลาดันเข้าซะงั้นแหละเวรแก <laughs> ถอน เออโดนสักที จริงด้วย <laughs> มันจะเป็นไอตัวนี้แหละครับที่มันป่วนไม่ก็ตะเพียนไซส์ประมาณนี้นะกับสองนิ้วประมาณนี้ครับนิ้วสองนิ้วเนี่ย คือวัดยังไงก็วัดไม่โดนนะครับวัดมาติดหลุดติดหลุดตลอดเลย <laughs> โอเคครับกลับบ้านดีกว่า มึงเอาอีกกูอีกแล้ว ไอตัวห่านี่ <laughs> ป่วนตลอดเลยครับปีปลาหมอตะกับไซส์เนี่ย <laughs> ไปไปไป มาดูผลงานวันนี้ดีกว่านะครับ พอได้อยู่นะ ดีกว่าเมื่อวานเยอะนะครับเมื่อวานได้ห้าตัวเองตัวเล็กๆวันนี้ได้ตะเพียนไซส์สวยๆมาหกตัวนะครับ แต่ว่ามีปลาเล็กมากวนนะ ซึ่งจะเป็นลูกตะเพียนตัวเล็กๆนะครับกับปลาหมอตะกับตัวเล็กๆนะครับ อ่าเดี๋ยวปลาเล็กที่ผมได้มาสามตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับผม ส่วนเอากลับแค่ตะเพียนหกตัวพออันนี้ก็พอกินมื้อหนึ่งแล้ว เรียกได้ว่าตัวรอดได้บุดบิดเลยนะเนี่ย <laughs> โดนปลาเล็กกวนนะครับมันก็เลยได้แค่นี้แหละ อันนี้จริงน่าจะได้เยอะกว่านี้นะถ้าปลาเล็กมันไม่กวนนะ ถ้าใครรับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ โอ้ยไม่ไหวเหนื่อยวัดปลาเล็กจนเหนื่อยเลยกู แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ